สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟ GTA Roleplay บน พี ซี นะก็คือบน FiveM นั่นเองครับก็คือเซิร์ฟ God City Real Life ครับสำหรับเซิร์ฟนี้ครับมีระบบมากมายเลยนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปครับเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเข้าเซิร์ฟง่ายๆกันก่อนละกันครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JOETHz ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเข้าเซิร์ฟกันก่อนเลยและกันครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ครับก็เปิด FiveM ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็กดไปที่ เอฟ แปด กด เอฟ แปด เสร็จแล้วครับก็นำ ไอ พี ด้านล่างใต้คลิปมาวางใส่เลยนะแล้วก็กด Enter นะฮะแล้วก็จะเข้าเซิร์ฟได้ปกติเลยนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ครับเจ๋งมากเลยครับก็คือเราสามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้เลยครับอันนี้ผมก็จะมาแนะนำระบบซื้อบ้านกันก่อนแล้วกันครับมันก็จะมีบ้านในแผนที่นะเราสามารถไปซื้อได้ครับนี่พอเรา ซื้อบ้านเสร็จแล้วครับเราก็จะได้บ้านมานะและเราก็จะมีห้องของเรานะเหมือนมาซื้อคอนโดอะไรทำนองนั้นนะฮะนี่ตอนนี้เราก็ได้บ้านมาแล้วครับและเราก็เข้าไปดูด้านในนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแต่งบ้านด้วยในคลิปนี้นะก็คือถ้าเราซื้อบ้านมาแล้วครับเราก็จะได้หนึ่งห้องนะพอเราได้หนึ่งห้องแล้วครับเราสังเกตดูในบ้านนะฮะมันจะโล่งโจ้งแบบนี้แหละนะฮะก็คือเราจะต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่ด้วยครับแล้วก็ในบ้านครับจะเป็นบ้านโล่งๆแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้วยครับตู้เสื้อผ้านี้ครับก็คือเสื้อผ้าที่เราเคยซื้อในเซิร์ฟแหละนะเราก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะโคตรเจ๋งเลยนะฮะพอเรามีบ้านแล้วครับห้องมันก็จะว่างเปล่านะทีนี้ผมจะพาทุกคนไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีร้านขายภายในเซิร์ฟเลยครับเราดูในแผนที่เลยนะก็เห็นได้ชัดเจนนะฮะพอเราเข้ามาในร้านตรงนี้ครับเราก็สามารถซื้อได้แบบอิสระเลยนะนี่มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะตอนนี้เราซื้อครับมันก็จะเป็นแคตตาล็อกเฟอร์นิเจอร์นะฮะก็มีหลายอย่างเลยแหละนะที่เราจะต้องซื้อมาแล้วก็บอกราคาด้วยนะฮะนี่มีเตียงนอนอะไรต่างๆนะใครชอบไปไหนก็สามารถซื้อได้เลยนะฮะมีเยอะมากนะผมก็เปิดให้ดูแบบนิดนึงนะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็ซื้อตามตังที่เรามีในตัวกระเป๋าของเราเนาะนี่ไงมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะมีเยอะมากนะฮะเลือกแบบทั้งวันก็ไม่หมดนะเนี่ยพอเราได้ของมาแล้วครับเราก็สามารถที่จะมาแต่งบ้านเราได้นะเจ๋งมากเลยเนาะก็คือบ้านของเรานะก็พาเพื่อนมาเที่ยวเลยทำนองนั้นนะเออเจ๋งนะเนี่ยอืมนี่ไงนะฮะ ก็มีตกแต่งบ้านตกแต่งห้องน้ำนะแล้วแต่เรานะมีรูปมีกระถางต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะสามารถใส่ได้หมดครับนี่เราก็ใส่เข้าไปนะเราชอบมุมไหนก็สามารถใส่ได้นะสำหรับบ้านของเรานะฮะสำหรับสถานที่ต่อไปครับก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของเซิร์ฟครับหรือว่าพาวนะก็จะเป็นสถานที่เสกรถนั่นเองครับสถานที่นี้ก็มีอะไรให้เราทำเยอะเหมือนกันนะก็จะมีสถานที่กินข้าวมีที่เล่นป๊อกเด้งด้วยนะฮะก็มีหลายแบบนะทุกคนก็ต้องมาอยู่แล้วนะสำหรับสถานที่นี้นะฮะ และสถานที่ต่อไปที่จะแนะนำครับที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ garage ของเซิร์ฟนั่นเองครับสำหรับสถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์สำหรับคนในเซิร์ฟนะฮะแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะฮะก็คือจะมีสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ นะสามารถนำจักรยานนะฮะมาปั่นเล่นได้นะฮะแล้วก็ตรง garage นะฮะก็ตกแต่งได้สวยงามเลยนะก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ และที่ต่อไปที่จะแนะนำครับก็คือร้านตัดผมนั่นเองครับสำหรับร้านนี้สามารถตัดผมได้จริงนะฮะเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะนี่พอเรากดเริ่มที่จะตัดผมนะฮะป้านะเจ้าของร้านก็จะออกมาตัดผมให้เราจริงๆนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกทรงผมได้เลยนะฮะนี่มีหลายทรงผมให้เลือกด้วยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือลั่นมือลั่นขอใหม่ <laughs> ขอใหม่อีกรอบ นี่อันนี้ก็ทดสอบให้ดูนะฮะโคตรเท่เลยนะฮะ ป้าครับเอาทรงผมเท่ๆหน่อย นี่แล้วเราก็สามารถเลือกทรงผมได้เลยนะ มีหลายทรงมากๆเลยนะครับ เอ่อนี่ <laughs> เลือกทรงผมได้เลยนะโคตรเท่นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเอ่อถ้าใครแต่งตัวในรอบแรกนะฮะแล้วไม่ชอบทรงผมของเรานะเราก็สามารถที่จะมาแต่งทรงผมได้ใหม่ตรงนี้นะฮะนี่สามารถมองข้างได้ด้วยนะฮะ นี่ถ้าเราโอเคตัดผมนะฮะป้าก็จะมาตัดให้เรานะแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่มือป้าทำไมไม่มีกรรไกรเลยครับ <laughs> กรรไกรของป้าหายไปไหนเนี่ยนี่แล้วเราก็จะได้ทรงผมทรงใหม่มานะฮะก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้นะ สำหรับเซิร์ฟนี้ก็จะมีโต๊ะ craft เพื่อจะให้เรา craft อาวุธด้วยนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่ามีอาวุธอะไรให้เราใช้บ้างนะฮะนี่เราก็เดินมาโต๊ะ craft นะ สำหรับอาวุธในเซิร์ฟนี้เขาก็จะมีไม้เบสบอลมีมีดแล้วก็มีสนับมือนะฮะส่วนวัตถุดิบเราสามารถไปขุดได้ที่เหมืองเลยนะฮะมันก็จะมีไอเทมต่างๆ drop ออกมาเรื่อยๆนะฮะเราก็สามารถไปขุดได้ที่เหมืองเลย สำหรับเรื่องต่อไปที่จะพาทุกคนมาดูครับก็คือจุดฟอกเงินแดงนั่นเองครับอันนี้จะเป็นวิธีการเข้าไปยังโรงงานฟอกเงินแดงนะฮะก็คือเราต้องมีบัตรแดงก่อนนะฮะก็คือเรามีบัตรแดงเราก็จะสามารถเข้าไปในโรงงานฟอกเงินแดงนั่นเองครับส่วนกล่องดำๆนี้ก็คือกล่องลับครับก็คือถ้าเรามีกล่องนี้เราสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับ เอ็น พี ซี ได้นะเพื่อจะขายแป้งหรือว่าสมุนไพรให้กับ เอ็น พี ซี นั่นเองครับถ้าไม่มีกล่องดำเมื่อกี้นะฮะเราก็จะขายไม่ได้นะก็คือคุยกับ เอ็น พี ซี ไม่ได้ครับอ่ะแล้วก็สถานที่นี้ก็คือสถานที่ฟอกเงินนั่นเองครับเราสามารถฟอกเงินแดงให้กลายเป็นเงินเขียวได้นะฮะนี่สถานที่ลับนะแล้วก็สถานที่นี้ครับมีคำใบ้อยู่ใน Discord นะฮะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับแล้วก็สถานที่นี้ครับอยู่กลางเมืองเลยนะอันนี้ก็บอกใบ้ให้นะครับ และอีกโรงงานหนึ่งที่ต้องใช้บัตรแดงในการเข้าเหมือนกันครับก็จะมีอีกโรงงานหนึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วกันครับ โรงงานผลิตยาแก้ไอนั่นเองครับนี่สถานที่นี้ครับสวยปะล่ะนี่เราสามารถไปหาวัตถุดิบนะแล้วก็สามารถมา craft ยาแก้ไอตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่เป็นโรงงานเท่ๆเลยนะอืมโรงงานก็เท่ได้นะฮะ <laughs> สวยดีนะสำหรับสถานที่นี้ครับนี่ก็เดินโชว์ให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีสถานที่สวยๆเยอะมากเลยนะฮะและต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูที่เซเว่นแล้วกันครับร้าน ยี่สิบสี่เจ็ด นะฮะเซเว่นของเกม GTA V นะฮะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรขายบ้างนะฮะผมบอกได้เลยว่า <laughs> เหมือนไทยเลยนะก็คือมีเทสโต้แล้วก็เลเลยนะฮะไม่ใช่สิเหมือนเซเว่นเลยเนาะนี่แล้วก็มีพวกมือถือนะฮะแล้วก็มีเต่าด้วยนะฮะเอาไว้ล่อฉลามนั่นเองครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีของครบถ้วนเลยนะฮะและรถในเซิร์ฟนี้ครับก็มีมากมายเลยนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูแล้วกันครับนี่ตอนนี้ก็ขับรถมาที่โชว์รูมขายรถแล้วนะฮะแล้วก็โชว์รูมขายรถก็สังเกตได้เลยว่ามีการเปลี่ยนโชว์รูมขายรถใหม่เลยนะฮะนี่ก็สวยดีนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปด้านในแล้วกันครับว่าจะมีรถแบบไหนขายบ้างนะฮะพอเราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะกดตัว E นะที่โต๊ะตรงนี้แหละนะฮะนี่มันก็จะมีพวก บี เอ็ม เอ็กซ์ ขายนะฮะรถมีประมาณสักเจ็ดหน้านะนี่มีรถเริ่มต้นนะฮะแล้วก็รถประมาณกลางนะฮะ <laughs> รถประมาณกลางคืออะไรเนี่ยก็คือรถอ่าเริ่มต้นเนาะนี่ไงก็มีหลายแบบนะมี chopper ด้วยนะฮะนี่ราคาก็แรงเหมือนกันนะฮะ <laughs> แรงใช้ได้นี่แต่ว่าเราก็สามารถหาได้เลยเนาะไม่ยากนะฮะนี่ก็มีรถประมาณนี้นะแล้วก็รถพวกนี้ครับสามารถนำไปแต่งได้ทุกคันอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถที่ออกจากโรงงานนะฮะโอ้โหดูดิสวยๆเลยนะฮะนี่อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับรถในเซิร์ฟนะฮะและสถานที่ทำงานของเซิร์ฟนี้ครับก็มีมากมายเลยนะอย่างเช่นขุดแร่นะสำหรับสถานที่นี้ขุดแร่แล้วก็จะได้ของต่างๆนะเพื่อจะเอาไป craft หรือว่าเอาไปขายนั่นเองครับได้ทองได้เพชรนะจากขุดแร่นั่นเองครับแล้วก็จะมีตัดไม้ครับนี่ก็สมจริงนะฮะมีขวานมาตีด้วยนะฮะ <laughs> อ่ะแล้วก็พอเราได้สิ่งของนะหรือว่าพวกวัตถุดิบเสร็จแล้วครับเราก็ต้องเอาไปหลอมหรือว่าเอาไปแพ็คก่อนนะสำหรับสถานที่นี้ก็คือโรงหลอมนั่นเองครับเราสามารถมาหลอมทองได้นะฮะแล้วก็สกัดแร่วัตถุดิบต่างๆนะฮะแล้วก็ถ้าเราได้ไม้มานะฮะเราก็มายังโรงไม้นะฮะเพื่อจะแปรรูปไม้นั่นเองครับมันก็จะมีสถานที่ให้เราได้เล่นหลายที่นะอืมพอเราได้ของต่างๆมาครบเสร็จแล้วครับหรือว่าเราอยากจะขายนะก็จะมีตลาดของเซิร์ฟครับนี่สำหรับตลาดของเซิร์ฟนี้ครับก็สามารถดูได้ในแผนที่เลยนะแล้วก็สามารถเอาของต่างๆมาขายตรงนี้ได้นะก็คือทุกอย่างเลยนะพวกของต่างๆพวกประกาศอะไรต่างๆนะมาตรงนี้หมดแหละนะฮะนี่มาขายกับอีเจคนนี้นะฮะ ขายทองขายอะไรต่างๆ ขายไม้ขายได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็สถานที่นี้มีขายเพชรขายทองนะ ก็สามารถขายตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHZ ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHZ นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม